สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ หลายๆคนนะครับบอกมานะครับ โควิดไม่น่ากลัว กลัวอย่างเดียว กลัวลุงตู่ยังอยู่ต่อ <laughs> หมดวาระครบอายุหกสิบกรุณาไปรับเบี้ยยังชีพเถอะครับ ไม่ต้องมาฝืน ไม่ต้องมาอยู่ ไม่ต้องมาทนครับ เพราะทุกวันนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นปัญหาปากท้อง นู่นนี่นั่น แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้หรอกครับ ผักก็แพง มะนาวก็แพง น้ำมันก็แพง ทองก็ขึ้นราคา สุดท้ายแล้วลาออกนะครับลุงครับ ขอบพระคุณครับ ถือว่าเป็นของขวัญสงกรานต์ปีนี้ให้กับคนไทยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ หลายๆคนนะครับบอกมานะครับ โควิดไม่น่ากลัว กลัวอย่างเดียว กลัวลุงตู่ยังอยู่ต่อ <laughs> หมดวาระครบ